วันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนโยบายหลักๆที่เขาประกาศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจกเงินนะครับหรือว่าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทหรือค่าแรงขั้นต่ำปีหกเจ็ด สี่ร้อยบาทเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเป็นอากาศธาตุไปหมดแล้วนะครับแล้วก็บุคคลสำคัญของพรรคเพื่อไทยซึ่งเคยออกมาผลักดันเรื่องเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแพทองธารนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอเลียบนะครับสุรพงษ์สืบวงลีนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอมิ้ง คนที่เคยประกาศเรื่องค่าแรงหกร้อยบาททั้งหลายค่าแรงสี่ร้อยบาททั้งหลายนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่เคยประกาศเรื่องของนโยบายแจกเงินทั้งหลายเนี่ยนะครับวันนี้ทุกคนก็กลายเป็นคนหายหมดนะครับเราไม่เห็นหมอเลียบนะครับออกมาดีเบตประเด็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยนานมากแล้วนะครับหมอมิ้งพรหมินทร์เลิศสุริย์เดชยังมีบ้างแต่ว่าหมอเลียบไม่เห็นนานแล้วนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้หมอเลียบก็เป็นคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยที่มีบทบาทอย่างสูงในการดีเบตนะครับนโยบายต่างๆก็ยิ่งนโยบายกู้เงินแจกแต่ตอนนี้หมอเลียบก็กลายเป็นคนหายไปนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าภารกิจคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์นโยบายแห่งความรักมันยุ่ง หรือเปล่า นะครับแต่งานซอฟต์พาวเวอร์ก็เป็นงานที่หมอเลียบทำในยุคที่มีการดีเบตในทีวีเรื่องกู้เงินแจกนะครับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหมอเลียบหายไปคุณแพทองธารเองนะครับวันนี้ก็มาแสดงความเห็นเรื่องนโยบายแต่เป็นนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ พูดถึงเรื่องการไม่ต้องเก็บหนังสือขึ้นมากลับเข้ามานะครับในการติดสติกเกอร์อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ มันไม่ได้เป็นแบรนด์ใหญ่ ของพรรคเพื่อไทยแบรนด์ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยคือการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้เนี่ยเรื่องกู้เงินแจกนะครับมันเต็มไปด้วยสัญญาณว่าถึงทางตัน และหลักฐานการถึงทางตันคือคนของเพื่อไทยที่เคยผลักดันเรื่องนี้ตอนนี้หายหมด นะครับคุณเศรษฐาเองกลับมาเมืองไทยก็แทบไม่พูดเรื่องกู้เงินแจกพูดแต่ว่าทำต่อทำต่อทำต่อแต่ไม่มีใครพูดแล้วว่าที่คุณจุลพันธ์บอกว่าทำต่อหลังเดือนพฤษภาเนี่ยมันจะเป็นเมื่อไหร่ อย่าลืมนะครับพรรคเพื่อไทยบอกเอาไว้หลายเรื่องด้วยกันหนึ่ง ไม่กู้ก็กลายเป็นกู้สองวันแจกตอนแรกบอกว่าแจกทันทีที่เป็นรัฐบาลหลังจากนั้นก็บอกว่าแจกเดือนธันวาหลังจากนั้นก็แจกกุมภาหลังจากนั้นก็แจกสงกรานต์หลังจากนั้นก็แจกก่อนพฤษภาแล้วรอบที่หกคือพฤษภาก็ไม่ได้ เปลี่ยนอย่างนี้ครึ่งโหลแล้วครับ เปลี่ยนอย่างนี้ขึ้นโหลแล้วความน่าเชื่อถือเชิงนโยบายไม่มีอะไรเหลือแล้วมันจึงกลายเป็นเหตุให้หลายคนเลิกพูดเรื่องนี้เพราะไม่กล้ารับผิดชอบกับความล่าช้าเชิงนโยบายซึ่งอาจจะกลายเป็นความล้มเหลวเชิงนโยบายหรือไม่นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันนะครับถ้าดูยุทธการของพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับเขาก็จะเดินหน้าสู่การโทษคนอื่นนะครับอย่างเช่นโทษแบงก์ชาติต่างๆนานานะครับหรือว่า <coughs> คุณภูมิธรรมนะครับวันนี้ก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องของการกู้เงินแจกเนี่ยปปช.อย่ามาขัดขวางเขา นะครับ ซึ่งคุณภูมิธรรมก็พูดถูกแต่ถูกเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าปปช.ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนโยบายกู้เงินแจกนะครับ นะครับปปชออกมาแสดงความเห็นเรื่องนโยบายกู้เงินแจกว่ามันมีปัญหาตรงไหนเนี่ย มันเป็น อำนาจตามกฎหมายที่ปปชเขาได้รับนะครับคุณธนการมาสมัครอีกรอบหนึ่งขอบคุณธนการมากนะครับที่สมัครอีกรอบหนึ่งบอกว่าขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์เกิน สองพัน คนไปเรียบร้อยขอบคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับตอนนี้เรามีผู้ชมดูอยู่ เข้าใกล้ สี่พัน แล้วนะครับเฉพาะใน YouTube สดๆเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วยกันกดไลค์นะครับวันนี้ถ้าได้ผู้ชมกดไลค์ถึง สามพัน เนี่ยผมหลับฝันดีเลยนะครับตอนนี้ดูเกือบ สี่พัน นะครับอยากเห็นคนกดไลค์คลิปนี้และกดติดตาม YouTube ช่อง SiroteTalk เพิ่มขึ้นในคืนนี้ถ้ากดเพิ่มขึ้นได้สัก สามพัน คนเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะเชิญชวนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณภูมิธรรมก็มาบอกว่าเรื่องนี้กู้เงินแจกเนี่ยปปชไม่ต้องมายุ่งมันไม่ใช่หน้าที่ปปชซึ่งคุณภูมิธรรมพูดถูกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ปปชถ้าปปชมายุ่ง ประเด็นคือสิ่งที่ปปชทำเนี่ยถือเขามายุ่งหรือเปล่า ผมคิดว่าเรื่องนี้คาบลูกคาบดอกนะครับเพราะปปชได้ออกคำเสนอแนะซึ่งตามกฎหมายแล้วก็ทำได้ นะครับเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ซึ่งปปชสามารถทำคำเสนอแนะได้ นะครับกรณีนี้จึงพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำว่าปปชมายุ่งเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ซึ่งพรรคเพื่อไทยขัดขวางการร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ยให้อำนาจปปชในการทำคำเสนอแนะได้ เพราะฉะนั้นคุณภูมิธรรมพูดถูกครึ่งเดียวว่าถ้าปปชมายุ่งเนี่ยไม่ได้ แต่ในกรณีนี้ปปชมายุ่ง หรือปปชแค่ทำตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ผมคิดว่ากรณีเป็นอย่างหลังก็คือทำคำเสนอแนะ เพราะฉะนั้นเมื่อทำแค่คำเสนอแนะยังไม่ได้มายุ่ง เพียงแต่เมื่อเป็นคำเสนอแนะเพื่อไทยหนาวไหมหนาวแน่นอน แต่เป็นความหนาวที่เพื่อไทยต้องฝ่าความหนาวไปต้องแอนอกสู้ ไม่ใช่บอกว่าโทษว่าปปชมาขัดขวางเพราะปปชขัดขวางไม่ได้ปปชไม่มีอำนาจขัดขวางการออกนโยบายกู้เงินจากพระราชบัญญัติต้องออกโดยรัฐบาลเสนอเรื่องนี้เข้าสภา และสสรับรองปปชไม่มีอำนาจขัดขวางรัฐบาลในการเสนอกฎหมายไม่มีเลย และปปชไม่มีอำนาจในการขัดขวางสสไม่ให้โหวตกฎหมายนี้ด้วยไม่มีเลยเพราะฉะนั้นปปชขัดขวางไม่ได้เกมของเพื่อไทยคือเกมโทษว่าคนอื่นขัดขวางนะครับ ซึ่งนี่ยิ่งเป็นสัญญาณว่านโยบายนี้มันอาจจะล้มเหลวเขาถึงต้องโทษคนอื่นว่าทำให้เขาทำไม่ได้ นึกออกไหมครับการโทษคนอื่นว่าคนอื่นเป็นเหตุให้ทำไม่ได้เนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะมองว่านโยบายนี้มันอาจจะล้มเหลวนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายนี้รอแร่นะครับแต่วันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ ในความล่อแร่ทั้งหมดเนี่ยทุกคนหายกันหมด ต้องชมคุณภูมิธรรมที่ออกมาชนปปชแต่คุณเศรษฐาไม่พูดอะไรตอนนี้คุณเศรษฐาก็ยังไม่พูดอะไรว่าตกลงจะแจกเมื่อไหร่คุณเศรษฐาเป็นประธานคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตและเป็นรัฐมนตรีคลังและเป็นคนหาเสียงเรื่องนี้ว่าจะแจกเงินและเป็นคนประกาศว่าจะกู้เงินแจกคุณเศรษฐามีความรับผิดชอบสูงที่สุดในการต้องพูดเรื่องนี้ว่าหลังจากเลื่อนแจกเงินมาหกครั้งแล้วตกลงเมื่อไหร่จะแจก คุณเศรษฐาคือคุณต้องรับผิดชอบแต่กลับมาจากต่างประเทศคุณเศรษฐายังไม่รับผิดชอบคุณเศรษฐาพูดทุกเรื่องได้หมดนะครับตอนนี้พูดเรื่องเสื้อผ้าก็ได้พูดเรื่องถุงเท้าก็ได้แต่เรื่องหลักของตัวเองไม่พูด อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูต่อไปนะครับว่าคุณเศรษฐาจะพูดทุกเรื่องแต่ไม่พูดเรื่องหลักของตัวเองไปอีกนานแค่ไหนอย่างไรนะครับ สำหรับนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับที่ เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาได้ออกมาทำนะครับโดยที่ ก็ไม่ได้มีการประกาศล่วงหน้าว่าจะทำเนี่ยนะครับก็คือนโยบาย Land Bridge นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยนะครับไม่เคยหาเสียงเอาไว้แต่จู่ๆก็ออกมาผลักดันนะครับผ่านกรรมาธิการต่างๆแล้วก็ กลายเป็นชนวนของความขัดแย้งนะครับกลายเป็น ชนวนของการวิพากษ์วิจารณ์นะครับวันนี้นโยบาย Land Bridge ของพรรคเพื่อไทยก็ได้ถูกคุณศิริกัญญาออกมาตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่งผมต้องพูดแบบนี้ก่อนนะครับให้ความเป็นธรรมกับคุณศิริกัญญาก็ก่อนเพราะผมกลัวว่าเดี๋ยวแฟนๆเพื่อไทยจะไปเกลียดศิริกัญญาจะบอกว่าศิริกัญญารายวันเอาแต่ด่าเพื่อไทยไม่ใช่นะครับวันนี้คุณศิริกัญญาไปงานที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ขึ้นเวทีนะครับ หลังจากขึ้นเวทีเสร็จเนี่ยนะครับ ก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์คุณศิริกัญญา ดังนั้นอยากจะให้ข้อมูลตรงนี้ก่อนว่าศิริกัญญาไม่ได้แถลงข่าวด่าเพื่อไทยทุกวันนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคุณศิริกัญญาไปงานที่ธรรมศาสตร์แต่นักข่าวเมื่อเห็นคุณศิริกัญญาเนี่ยไม่สนใจงานที่ธรรมศาสตร์สนใจแต่เรื่องเรื่องแลนด์บริดจ์และเรื่องกู้เงินแจกก็เลยสัมภาษณ์คุณศิริกัญญานะครับคุณศิริกัญญาก็เลยต้องตอบคำถามนักข่าวนะครับคุณศิริกัญญาโดนนักข่าวถามเรื่องแลนด์ขอบคุณคุณน้องอลิสนะครับที่ เข้ามานะครับแล้วก็กดไลค์ให้แล้วค่ะอาจารย์คุณธนัทการด้วยนะครับบอกว่าไลค์ สาม เค อาจารย์ฝันดีช่วยๆกันนะครับเอาขอบคุณคุณธนัทการมากนะครับลุ้นกันว่าจะมีผู้ชมกดไลค์ถึง สาม เค หรือเปล่าตอนนี้ผู้ชมเราอยู่ประมาณ สี่พัน นะครับตอนนี้คนกดไลค์ประมาณ สองพันสี่ร้อย แล้วใครที่ดูอยู่ตอนนี้ สี่พัน คนมีกดไลค์อยู่ สองพันสี่ร้อย แปลว่ามี หนึ่งพันหกร้อย คนเนี่ยแอบดูแล้วไม่ยอมกดใครที่รู้ตัวว่าอยู่ใน หนึ่งพันหกร้อย คนที่แอบดูแล้วไม่ยอมกดช่วยกดหน่อยนะครับแอบดูแต่ไม่กด ช่วยผมกดหน่อย หนึ่งพันหกร้อย คนเนี่ยนะครับตอนนี้รู้แล้วเนี่ยมีแอบดูอยู่ หนึ่งพันหกร้อย คนแล้วไม่ยอมกดนะครับช่วยกดนิดนึงนะครับช่วยกดไลค์นิดนึงช่วยกดแชร์นิดนึงแล้วก็ช่วยกดติดตามเพิ่มนิดนึงด้วยนะครับทั้ง หนึ่งพันหกร้อย คนที่แอบดูแล้วไม่ยอมกด เดี๋ยวผมจะไปสืบว่าใครแล้วจะตามไปถึงบ้านนะครับใครที่แอบดูอยู่นะครับ สี่พัน คนกดไลค์ สองพันสี่ร้อย เนี่ยนะครับมี หนึ่งพันหกร้อย คนแอบดูแล้วไม่กดเดี๋ยวผมจะตามไปถึงบ้านแล้วจะไปจับมือกดเองนะครับเอ่อถามว่ามีเปิดสายไหมเดี๋ยวจะมีเปิดสายนะครับเดี๋ยวจะมีเปิดสายนะครับคุณนายิกาบอกว่ากดแล้วจ้าคุณอังคณิตบอกว่ากดแล้วคุณบานาน่าบอกว่ากดแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อึงไข่กดหน่อยจ้านะครับกดตลอดจ้าคุณวิชยาขอบคุณมากนะครับ นะครับขอบคุณมากนะครับคุณมาสเตอร์ภูมิบอกว่าฉันน่ากลัวตามไปถึงบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปถึงบ้านจริงๆนะครับถ้ารู้ว่าใคร ดูอยู่แล้วไม่กดเนี่ยนะครับโอ้เห็นไหมฮะพอบอกจะตามไปถึงบ้าน ตอนแรกมีดูอยู่ หนึ่งพันหกร้อย คนที่ไม่กดตอนนี้คนที่ดูแล้วไม่กดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย คนมีกดเพิ่มทันทีสองร้อยคนแล้วนะครับ <laughs> คุณแกะส้มบอกว่าไม่กดรีบมานะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับ ไม่กดไลค์อยากให้อาจารย์มาบ้านนะครับดูทุกคลิปกดทุกคลิปจ้านะครับ <laughs> อ่ะช่วยกันกดเยอะๆช่วยกันกดเยอะๆนะครับช่วยกันกดเยอะๆนะครับ อ่าช่วยกันกดเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องนี้ให้เยอะๆมันจะได้ไปถึง สี่แสน สมาชิกผู้ติดตาม สี่แสน เร็วๆนะครับแล้วคุณศิริกัญญาก็ไปงานที่ธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ก็ถูกนักข่าวสัมภาษณ์นะครับนักข่าวที่สัมภาษณ์เนี่ยก็ต้องให้เครดิตนะครับ reporter กับมติชนนะครับมีการสัมภาษณ์คุณศิริกัญญานะครับซึ่งก็มีคำถามต่อคุณเศรษฐา นะครับเรื่องแลนด์บริดจ์ นะครับคำถามต่อคุณเศรษฐานี่มีคำถามว่าอะไรบ้างนะครับคำถามที่มีนะครับก็คือ คำถามเรื่องความชอบธรรมของนโยบาย คำถามเรื่องการฟังประชาชนมากน้อยแค่ไหนหรือไม่อย่างไร นะครับเช่น นักข่าว ถามคุณศิริกัญญาเรื่องแลนด์บริดจ์ นะครับว่าเรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ยอยากให้คอรอมอลงไปรับฟังความเห็นและสบตากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับว่าถ้าคอรมออยากจะทำแลนด์บริดจ์จริงๆก็อยากให้คอรมอมั่นใจว่ามีการพิจารณาความคุ้มค่า อย่างรอบคอบแล้วหรือรายงานที่เคยทำแล้วนะครับที่มีท่อส่งน้ำมันและมีโรงกลั่นน้ำมันขอให้ไปทำรายงานให้เรียบร้อยจะได้กล้าสบตาประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาจะต้องถูกเวนคืนที่ดินนะครับคุณศิริกัญญาย้ำนะครับว่าถ้าจะต้องมีประชาชนเสียสละให้กับโครงการนี้ก็ต้องให้เกิดความคุ้มค่ากับเศรษฐกิจอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นโครงการที่คิดยังไม่เสร็จแล้วทำให้ประชาชนใจคอไม่ดีนะครับขอให้เป็นโครงการที่ทำแล้วประชาชนฟังดีๆนะครับเขาไม่ได้ค้านหัวชนฝาแต่เขาค้านเพื่อปกป้องประโยชน์ประชาชนว่ารัฐบาลอย่าคิดชุยๆนะเพราะฉะนั้นกองเชียร์รัฐบาลที่บอกว่าศิริกัญญาค้านหัวชนฝาขัดขวางเพื่อไทยทำงานไม่ใช่เขาค้านเพราะเขากลัวรัฐบาลทำชุ่ยเขาค้านเพื่อให้รัฐบาลนั้น ให้หลักประกันว่าโครงการนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆนะครับเขาค้านด้วยจุดยืนนี้นะครับว่าเมื่อทำประชาชนต้องคุ้มค่า นะครับอย่าทำให้ประชาชนใจคอไม่ดี อย่าทำให้ประชาชนกังวลเรื่องการเวนคืนที่ดิน อย่าทำให้ประชาชนกังวลว่าโครงการนี้ไม่คุ้มและประชาชนเสียประโยชน์นะครับอย่าให้รัฐบาลไปหาประชาชนไม่ได้เรียกร้องอะไรเยอะเป็นรัฐบาลไปหาประชาชน ไอ้พวกนักการเมืองบางคนเนี่ยตอนก่อนเป็นรัฐบาลมันกระสันหาประชาชนนะครับบางคนเกิดมาเป็นคนในช้อนเงินช้อนทองพออยากเป็นนายกปุ๊บไปกินข้าวกลางแคร่ชาวนาอยุธยาวันเดียวแล้วทั้งชีวิตไม่เคยกินอีกเลยจนถึงวันนี้ก็ไม่เคยไปอีกไม่มีแล้ว นะครับ อยากเป็นนายกวันแรกไปกินข้าวกับชาวนาอยุธยาแล้วก็ลิ้วล้อก็ไปถ่ายรูปนะครับกินข้าวบนแคร่กับชาวนาใช้ช้อนสังกะสีทำวันนั้นอยู่วันเดียว จนถึงตอนนี้ไม่เคยทำอีกแล้วไอ้นักการเมืองอย่างนั้นก็มี นักศิริกัญญาบอกคนเป็นนักการเมืองเนี่ยต้องฟังประชาชน นะครับผมไม่ได้พูดว่าใครนะครับไม่มีพาดพิงใครนะครับ ศิริกัญญาบอกนักการเมืองต้องฟังประชาชนสบตากับพี่น้องประชาชน ท่านจะได้รู้สึกว่าอาจจะต้องกลับมารื้อผลรายงานการศึกษาสักรอบก่อนจะทำต่อแล้วก็ขอให้ทบทวนรายงานนะครับเพราะจะนำไปสู่การ ทำจุดเริ่มต้นใหม่ว่าตกลงรัฐบาลชุดนี้จะทำโครงการนี้ตามรอยคุณศักดิ์สยามสูตรคุณศักดิ์สยามหรือคุณเศรษฐาจะทำแตกต่างกับคุณศักดิ์สยามนะครับไม่งั้นจะมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง อย่างเช่นคุณศิริกัญญาบอกว่ามันมีข้อมูลเข้าคอรอมอบอกว่าโครงการนี้คุ้มทุนในยี่สิบสี่ปี นะครับ แต่ถ้าอยากมีท่อส่งน้ำมันมันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นแล้วก็ได้นะครับขอให้ตอบประชาชนได้อย่างครบถ้วน ว่ามันจะคุ้มค่ากับการเสียสละของประชาชนนะครับ แล้วคุณศิริกัญญาก็ตั้งคำถามว่ากังวลว่าโครงการนี้จะคุ้มค่ากับการลงทุนเพราะถ้าวัดต้องการเรื่องการประหยัดเวลาถ้าต้องขนของขึ้นจากเรือแล้วขนลงเรือใหม่จากรถไฟไปลงเรือแล้วรอเรือสองรอบมันไม่ต่างจากเวลาที่มีการถ่ายเรือถ่ายสินค้าที่ช่องแคบมะละกาที่รอเรือแค่รอบเดียวอันนี้คือประเด็นสำคัญที่คุณศิริกัญญาทักเอาไว้แล้วทางฝั่งรัฐบาลยังไม่มีใครตอบคำถามเรื่องนี้เพราะศิริกัญญาและพรรคก้าวไกลนะครับเขาไม่ได้ค้าน เพื่อทำลายล้างพรรคเพื่อไทยแต่เขาค้านเพื่อให้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยออกนโยบายแบบที่รอบคอบนะครับว่าจะทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนจริงๆซึ่งอันนี้คือหน้าที่บทบาทฝ่ายค้านและบทบาทนักการเมืองทุกพรรคก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ จะทำอะไรก็ตามต้องเอาผลประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้งในใจ นะครับอย่าเอาผลประโยชน์ทางการเมืองนะครับหรือว่าการทำมาหากินของตัวเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่คุณศิริกัญญาพูดเนี่ยน่าสนใจนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปที่เรื่องที่คุณศิริกัญญาพูดอีกเรื่องนึงเนี่ยครับมีชาวบ้านเนี่ยนะครับออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ด้วยอันนี้ต้องชม Reporter นะครับก็ขออนุญาตเอาภาพจาก Reporter มาใช้นะครับเพราะว่าแยมเขาไปลงพื้นที่นะครับเป็นชาวบ้านที่ หลายคนผมก็รู้จักนะครับคุณหันณรงค์เยาวเลิศเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องชุมชนนะครับแกเป็นรุ่นพี่ผมหลายปีนะครับเข้าใจว่าแกเป็นนักศึกษารามคำแหงนะครับผมไม่ใช่เด็กรามนะครับแต่ว่าก็เป็นคนที่รู้จักคนไปเยอะเยอะเยอะตั้งแต่เป็นนักศึกษานะครับเอ่อเพราะฉะนั้นก็เราก็จะเห็นภาพของคนที่สนใจเรื่องชาวบ้านสนใจเรื่องชุมชนเนี่ยนะครับเขาออกมาแสดงความเห็นกันนะครับอย่างเช่นในภาพนี้นะครับจาก Reporter นะครับเครือข่ายพระโต๊ะขึ้นป้ายค้านแลนด์บริดจ์ นะครับเอ่อ Land Bridge will take people life นะครับแล้วก็ขึ้นป้ายเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่ามันมีนักการเมืองบางคนนะครับดูถูกประชาชนว่าไอ้ประชาชนที่คัดค้านแลนด์บริดจ์เนี่ยมันพูดภาษาอังกฤษยังไม่เป็นเลยนะครับเขาก็เลยมีการโพสต์เออมีการจัดกิจกรรมนี้นะครับแล้วโชว์โปสเตอร์เป็นข้อความแบบนี้เลยว่า destruction of local lifestyle นะครับ pollute ocean and air endanger wildlife นะครับปัญหาของสัตว์ป่า ชีวิตนะครับที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับขึ้นป้ายค้านแลนด์บริดจ์นะครับเป็นเครือข่ายชาวบ้านที่พระโต๊ะนะครับที่จังหวัดชุมพรนะครับสภาประชาชนภาคใต้กปประชาชนภาคใต้นะครับซึ่งชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับคือคุณธเนศ ทับทิมทองนะครับคนพะโต๊ะบอกว่าถ้าเกิดโครงการแลนด์บริดจ์ขึ้นก็จะทำลายชีวิตคนในพื้นที่ทำลายวิถีชีวิตทำลายแม่น้ำระบบนิเวศจำกัดพื้นที่เกษตรโครงการนี้จะสร้างนิคมอุตสาหกรรมทำให้เกิดการแย่งพื้นที่ทางเกษตร นะครับ รวมถึงคุกคามสัตว์ป่าทั้งทางบกและทางทะเลแล้วก็มีตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่พะโต๊ะท่านหนึ่งนะครับเป็นคนอายุยี่สิบสี่ซึ่งน่าจะเป็นน้องในคลิปนี้นะครับขออนุญาตเอาภาพจาก Reporter มาด้วยอันนี้ยังไม่ได้ขอแยมนะครับบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับแต่ว่า แยมไม่ด่าอยู่แล้วนะครับหรือว่าแยมแยมด่าก็ไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรแยมไม่ด่าอยู่แล้วนะครับผมพูดเล่นนะครับ ขออนุญาตภาพแยมมาใช้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าหาจากที่อื่นไม่ทันจริงๆนะครับก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่พะโต๊ะนะครับเป็นคนอายุยี่สิบสี่ปีนะครับอย่างที่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นกันอ่ะเห็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็นึกว่ายังไม่เห็นเนี่ยนะฮะก็จะเห็นภาพของ เยาวชนท่านนี้นะครับที่ได้ ปราศัยนะครับในพื้นที่จัดงานนะครับของชาวบ้านว่าทำไมชาวบ้านถึงไม่เห็นด้วยกับโครงการแลนด์บริดจ์นะครับก็บอกว่าเหตุผลที่ชาวบ้านไม่เห็นด้วยเนี่ยเพราะว่าโครงการนี้นะครับมีผลกระทบกับประชาชนแล้วน้องคนนี้อภิปรายเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อสะท้อนเห็นว่าคนในพื้นที่ก็สามารถพูดสื่อสารภาษาอังกฤษได้ทำไมต้องดูถูกกันขนาดนั้นว่าชาวบ้านโง่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็มีคนที่เรียนมาเหมือนกันนะครับแล้วก็คุณสิริกัน คุณแยมนะครับก็มีการลงพื้นที่นะครับไปดูพื้นที่ของชาวบ้านในจุดที่จะมี แนวสร้างเรือท่าเรือน้ำลึกคืออ่าวอ่างที่จังหวัดระนองด้วยเมื่อไปถึงก็พบนะครับว่าสภาพของอ่าวอ่างเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนลองดูภาพเต็มๆจาก Reporter ก็ได้นี่ก็เป็นภาพบางตอนจาก Reporter นะครับขออนุญาต ฐปณีเอียดศรีชัยแยมด้วยนะครับก่อนนะครับเนี่ยครับเป็นภาพที่แยมเขาถ่ายมานะครับเต็มไปด้วยอาหารที่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับมีทั้งปูม้ามีทั้งปลามีทั้งกุ้งมีทั้งหอยนะครับแยมเขาบอกว่าอ่าวอ่างที่จังหวัดระนองเนี่ยนะครับมันเป็นพื้นที่ซึ่งมีป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์มีต้นโกงกางมีกระชังปลามีลอบปูมีฟาร์มสเตย์ของชาวบ้านนะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่จะมีการสร้างพื้นทางท่าเรือน้ำลึก หกพัน กว่าไร่ นะครับซึ่งก็จะทำลายทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดนี้ไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับท่านผู้ชมได้ดูสภาพธรรมชาติที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในอ่าวซึ่ง รัฐบาลนะครับต้องการทำลายนะครับแล้วก็จะเอาเป็นท่อส่งน้ำมันนะครับและทำโครงการต่างๆซึ่งรัฐบาลอ้างว่า คนในพื้นที่จะได้ประโยชน์นะครับโดยที่ยังไม่ได้ฟังความเห็นประชาชนเลยนะครับและสื่อองค์คาพยพของรัฐบาลก็รวมหัวกันโกหกโป้ปดมดเท็จนะครับมีการโกหกอย่างเป็นระบบว่าประชาชนอยากได้ทั้งที่ยังไม่มีการรับฟังความเห็นประชาชนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นการโกหกของรัฐบาลและเราเห็นการร่วมกันโกหกของสื่อฝั่งรัฐบาลนะครับอย่างเป็นระบบนะครับนี่คือภาพจากเอ่อ Facebook The Reporter นะครับไปดูแล้วก็กดติดตามนะครับเพจข่าว The Reporter ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็บอกว่าระนองทะเลสมบูรณ์น้ำสวยนะครับ อ่าอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าการทำมาหากินของประชาชนยังแย่อยู่นะครับระนองทะเลสวยมากแต่คนไม่ค่อยรู้นะครับนี่เป็นข้อมูลซึ่งท่านผู้ชมคงไม่มีวันเห็นนะครับจากสื่อฝั่งรัฐบาลนะครับเพราะสื่อฝั่งรัฐบาลจะเล่าเรื่องโกหกอย่างเดียวว่าชาวบ้านต้องการโครงการนี้ชาวบ้านต้องการจะให้มีการทำลายธรรมชาติชาวบ้านต้องการจะให้มีการทำลายอ่าวชาวบ้านต้องการจะได้นะครับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้น นะครับไม่มีชาวบ้านคนไหนหรอกครับจะเลวทรามต่ำช้าจนบอกว่าขอให้รัฐบาลมาทำลายอ่าวทำลายบ้านเกิดตัวเองเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นปัญหาของฝั่งรัฐบาลที่ต้องการผลักดันโครงการนี้จนพิรุธ แล้วก็เป็นการผลักดันโครงการโดยที่ ยังไม่เคยมีการรับฟังความเห็นประชาชนแต่กลับโกหกปั้นน้ำเป็นตัวนะครับว่ามีการรับฟังและประชาชนอยากได้ แล้วสื่อฝ่ายรัฐบาลหรือองคาพยพที่เป็นริ้วล้อของรัฐบาลนั้นก็มีการประโคมข่าวว่าชาวบ้านอยากได้ ทั้งที่ยังไม่เคยมีการฟังความเห็นประชาชนยังไม่เคยมีการประชาพิจารณ์เลย แล้วถ้าเกิดบอกว่าชาวบ้านอยากได้รัฐบาลกำลังว่าชาวบ้านที่ค้านเป็นหมาเลยครับ รัฐบาลกำลังจะบอกว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้เป็นสัตว์นรกประเภทหนึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนเหรอครับ ไม่ใช่ นะครับอย่าพูดอย่างนั้นอย่าบอกว่าทุกคนเห็นด้วยเพราะถ้าคุณบอกทุกคนเห็นด้วยแปลว่าคนที่ไม่เห็นด้วยไม่ใช่คนหรืออย่างไร นะครับพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับสำหรับคนเป็นรัฐบาลนะครับ อ่ะนี่แหละครับ ใน YouTube ก็บอกว่าถ้าทำธรรมชาติแบบนี้จะไม่มีวันหวนกลับ นะครับต้องย้ำนะครับว่าเราไม่ได้พูดถึงการค้านโครงการนี้นะครับแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือรัฐบาลให้ข้อมูลที่ไม่รอบด้านและภายใต้การให้ข้อมูลที่ไม่รอบด้านนั้นมันมีสัญญาณว่ามันจงใจมีความจงใจนะครับในการชี้นำสังคมในการให้ข้อมูลเท็จกับสังคม นะครับว่าชาวบ้านไม่ต้องการอ่าวชาวบ้านต้องการทำลายทรัพยากรและชาวบ้านต้องการโรงงานอุตสาหกรรม เรื่องนี้เป็นปัญหาที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับชาวบ้านต้องการอะไรนั้นจะทราบได้ก็ต่อเมื่อมีการศึกษามีการเปิดประชาพิจารณ์และมีการให้ทุกคนได้แสดงความเห็นและข้อมูลข่าวสารอย่างเท่าเทียมกันไม่ใช่อยู่ดีๆรัฐบาลจะผลักดันเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าชาวบ้านต้องการ นะครับในเมื่อการขอฟังความเห็นอย่างเป็นระบบมันยังไม่เคยเกิดจึงไม่มีใครพูดได้ว่าชาวบ้านต้องการหรือไม่ต้องการนะครับ อ่ะนี่แหละครับ ขอบคุณมากนะครับคุณทัปนีเดอะรีพอร์เตอร์นะครับอ่าหลายท่านบอกไปพิมพ์มาใน Facebook ว่าอยากเห็นภาพนี้อีกนะครับภาพชาวบ้านอีกอ่ะงั้นเดี๋ยวภาพพื้นที่อ่าวนะครับที่มาจาก The Reporter เขาเอามาลงอีกว่ามีภาพที่สวยงามขนาดไหนสภาพอ่าวที่สมบูรณ์มันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับให้มาดูกันอีกนะครับนี่คือภาพปูเป็นๆที่ชาวบ้านจับได้นะครับจากบริเวณอ่าวซึ่งรัฐบาลจะสร้างแลนด์บริดจ์นะครับจะทำโรงงานอุตสาหกรรมจะทำท่อส่งน้ำมันนะครับเดี๋ยวดูภาพความอุดมสมบูรณ์นะครับของการจับปูบริเวณอ่าวนะครับที่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอดีตที่มีวันกลับมาทันที่โรงงานนะครับและท่อส่งน้ำมันรวมทั้งเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะครับนี่ก็คือภาพจาก The Reporter ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นนะครับว่าสภาพหาดค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แล้วมองไกลๆก็จะเห็นเกาะพะยามซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่อมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นภาพแบบนี้แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ชาวบ้านเขาคัดค้านเพราะเขารู้ว่าสำหรับชาวบ้านเนี่ยนะครับสิ่งที่มีค่าที่สุดทั้งหมดนี้คือทรัพยากร ซึ่งเมื่อถูกทำลายลงไปแล้วมันฟื้นไม่ได้ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่นายทุนไม่เคยเห็น คนเป็นรัฐบาลไม่เคยเห็น คนเป็นเจ้าของโรงงานไม่เคยเห็นผู้รับเหมาไม่เคยเห็นนะครับ นายหน้าค้าที่ดินไม่เคยเห็น นะครับสิ่งที่นายหน้าค้าที่ดินหรือผู้รับเหมาเห็นก็คือ ทะเลเหมาะกับการสร้างโรงงาน อ่าวสวยเหมาะกับการถูกทำลายล้างเป็นท่าขนส่งน้ำมันนะครับโลกของคนแต่ละกลุ่มแตกต่างกันดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องฟังประชาชนและประชาชน ให้มากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆนะครับวิถีชีวิตของชาวบ้านแบบนี้ก็จะถูกทำลายลงไปนะครับหากโครงการที่ ทำอย่างไม่รอบคอบนะครับได้รับการผลักดันอย่างที่มีการให้ข้อมูลไม่ครบว่าชาวบ้านต้องการนะครับ ให้มีการทำลายอ่าวให้มีการทำลายป่าให้มีการทำลายเกาะให้มีการทำลายสัตว์น้ำเพื่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลนะครับหรือสื่อฝั่งรัฐบาลมีการ บอกกับประชาชนนะครับนี่ก็คือภาพที่ ต้องขอบคุณ Reporter อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับคุณจิตติบอกว่าไหนว่าพอเพียงทำทำไมนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าทะเลใต้สวยจริงๆนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่าจะให้ชาวบ้านไปทำมาหากินอะไรหลังจากนั้นนะครับคุณวีโววีโวบอกว่าขอแชร์ทุกรายการของอาจารย์ศิโรตม์ทำให้คนตาสว่างมากขึ้นขอบคุณมากนะครับดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม YouTube ช่องศิโรตม์ทอล์กกันตอนนี้ใกล้ สามพัน แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้คนที่ดูและยังไม่ได้กดไลค์มีประมาณหกร้อยคน เจ็ดร้อยคนนะครับดูว่าอีกเจ็ดร้อยคนเนี่ยคือใครนะครับเดี๋ยวจะตามไปถึงบ้านนะครับ เพราะนี่แหละครับก็คือสิ่งที่ แยมฐปณีได้เปิดให้เราเห็นนะครับถึงสภาพความเป็นจริงนะครับว่ามีชาวบ้านที่เขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้นะครับและสภาพทะเลที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งจะถูกทำลายล้างแล้วแทนที่ด้วยท่อส่งแก๊สท่อส่งน้ำมันท่าเรือน้ำลึกต่างๆนานาทันทีนะครับซึ่งก็จะเป็นโครงการที่ผู้รับเหมา จะกอบโกยเม็ดเงินมหาศาล ห้าพัน ล้านบาทนะครับขณะที่ประชาชนที่สูญเสียนั้นอาจจะไม่ได้อะไรเลยจากความสูญเสียก็เป็นไปได้ดังนั้นสิ่งที่คุณศิริกัญญาพูดนะครับไม่ใช่การค้านหัวชงฝาแต่ถ้าทำคุณต้องทำให้คุ้มค่าและความคุ้มค่าต้องไม่ใช่ในมุมของเงินเข้ากระเป๋าผู้รับเหมาแต่ต้องเป็นมุมของเงินที่จะเข้ากระเป๋าประชาชนอย่างตรงไปตรงมาจะทำอย่างไรนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่มีคำอธิบายจากรัฐบาลเลยแม้แต่อย่างเดียวนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้คุณศิริกัญญาเขามีการพูดนะครับก็คือเรื่องของนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับหรือว่านโยบายกู้เงินแจกนะครับว่า ดูแล้วนะครับสถานการณ์ของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับหรือว่าโครงการกู้เงินแจกเนี่ยมีปัญหานะครับในเวทีที่ธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ในเวในการให้สัมภาษณ์หลังจากเวทีที่ธรรมศาสตร์เสร็จสิ้นลงเนี่ยนะครับคุณศิริกัญญาให้สัมภาษณ์ นะครับเรื่องของนโยบายกู้เงินแจกนะครับที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่อย่างไรยังไม่มีกำหนดเลยนะครับศิริกัญญาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรนะครับขออนุญาตดูนิดนึงนะครับคุณศิริกัญญาให้สัมภาษณ์อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่า ขอภาพศิริกัญญาขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นภาพอื่นภาพมันผิดนะฮะขอเอาภาพศิริกัญญาขึ้นมาก่อนนิดนึงนะครับขอโทษด้วยนะฮะ ครับ อ่ะนะครับคุณศิริกัญญานี่เป็นภาพเก่านะครับไม่ใช่ภาพวันนี้นะครับแต่เอาขึ้นมาเป็นเป็นภาพประกอบเฉยๆนะครับคุณศิริกัญญาค่อยสัมภาษณ์ เรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตวันนี้ต่อว่าอะไรบ้างนะครับก็บอกแบบนี้ว่าเรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย ถ้าให้ประเมินตอนนี้เนี่ยไม่รู้จริงๆว่าโครงการนี้มันจะไปยังไงกันต่อนะครับมองภาพใหญ่ไม่ออกนะครับ เหตุผลที่มองไม่ออกเพราะอะไรนะครับคุณศิริกัญญาบอกว่าเหตุผลที่บอกว่ามองภาพใหญ่ของโครงการนี้ไม่ออกเนี่ยเพราะว่า รัฐบาลต้องการออกพรบเงินกู้ นะครับแล้วเมื่อรัฐบาลต้องการออกพรบเงินกู้เนี่ยนะครับมันก็จะเจอปัญหาของปปช ที่เขามีอำนาจในการเตือนในการให้คำแนะนำได้ว่าเรื่องนี้อาจจะเข้าข่ายการทุจริต นะครับ ทีนี้คำถามคือจะหาทางออกจากเรื่องนี้อย่างไรนะครับคุณศิริกัญญาบอกว่า รัฐบาลเนี่ยแหละต้องเป็นคนให้คำตอบเรื่องนี้อย่างเร็วไวในเร็ววันนะครับเชื่อว่าทุกคนรอคอยคำตอบว่าเรื่องนี้จะไปจบที่ตรงไหนจะทำได้หรือไม่ได้ทำก็ขอให้ประชาชนพูดขอให้รัฐบาลพูดกับประชาชนตรงๆเพราะตอนนี้ประชาชนได้รับฟังว่าต้องรอเพราะรายงานปปชนะครับทำให้ต้องเลื่อนโครงการยิ่งบั่นทอนความเชื่อมั่น และความไว้ใจของรัฐบาลคุณศิริกัญญาย้ำเรื่องนี้สำคัญเช่นเดียวกันนะครับคุณศิริกัญญาบอกว่ารัฐบาลไม่คิดว่ารัฐบาลควรจะฟังปปชแต่สิ่งที่รัฐบาลต้องฟังคือคนในคณะกรรมการ นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตด้วยกันเองนะครับซึ่งจะเป็นคนลงมติว่าโครงการจะได้ไปต่อหรือไม่รัฐบาลควรฟังเรื่องนี้มากกว่าปปช คุณศิริกัญญาพูดประเด็นนี้น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า ปปช.สำหรับคุณศิริกัญญาแล้วไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะครับอันนี้คุณศิริกัญญาพูดนะครับ ถ้าให้ขยายความคือคุณศิริกัญญาเนี่ยเขาเชื่อแบบพรรคก้าวไกลว่าการตัดสินใจเชิงนโยบายเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ เป็นอำนาจเต็มของรัฐบาลนะครับแล้วก็เป็นอำนาจเต็มของพรรคการเมืองซึ่งปปช.ไม่ควรยุ่ง นะครับคุณศิริกัญญาบอกว่า ไม่จำเป็นต้องฟังปปช.นะครับปปช.ได้ไม่ได้มีหน้าที่มาขวางนโยบายของพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง ย้ำนะครับจุดยืนนี้สำคัญนะครับเพราะว่าองคาพยพของรัฐบาลพยายามจะโจมตีก้าวไกลและศิริกัญญาว่าก้าวไกลคัดค้านเรื่องนี้เหมือนพรรคประชาธิปัตย์ในอดีตรวมทั้งโจมตีว่าก้าวไกลจะไปยื่นคำร้องเล่นงานพรรคเพื่อไทยซึ่งศิริกัญญาชัยธวัฒน์พิธาและทุกคนเขาย้ำว่าเขาไม่มีความคิดแบบนี้ เขาย้ำเหมือนเดิมว่าปปช.ไม่ควรยุ่งกับนโยบายของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เรื่องนโยบายต้องให้พรรคการเมืองรับผิดชอบกับประชาชนและรัฐสภาปปช.ไม่ต้องมายุ่งนะครับคนที่รับผิดชอบคือคณะกรรมการนโยบายซึ่งไม่ได้มีข้าราชการการเมืองอย่างเดียว แต่มีข้าราชการประจำด้วยดังนั้นรัฐบาลต้องฟังให้มากนะครับเดาไม่ได้ว่าเรื่องนี้จะไปสุดที่ตรงไหนนะครับนี่คือคำตอบของคุณศิริกัญญาต่อนโยบายกู้เงินแจกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจุดยืนก้าวไกล เรื่องนี้ไม่ใช่การยุให้ปปชฟันเพื่อไทยและไม่ได้การบอกไม่ใช่การบอกว่าเพื่อไทยต้องฟังปปช ศิริกัญญาและพรรคเพื่อก้าวไกลเขาย้ำทุกครั้งว่าเรื่องนี้ปปชได้แค่เตือน แต่ขัดขวางนโยบายไม่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อไทยไม่ต้องใช้วิธีโยนบาปว่าปปชขัดขวางเพราะปปชไม่ได้มีอำนาจห้ามเสนอกฎหมายปปชไม่ได้มีอำนาจห้ามสสโหวตกฎหมายการเสนอกฎหมายเป็นอำนาจเต็มของรัฐบาลการโหวตกฎหมายเป็นอำนาจเต็มของสสนะครับปปชไม่มีอำนาจอะไรเลยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่คุณศิริกัญญาเขา ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ